แนวทางการตกปลาทับทิม ตกสนุกกินอร่อย ปลาทับทิมนั้นไม่ใช่ปลาพื้นถิ่นของประเทศไทย ไม่มีต้นกำเนิดสายพันธุ์ที่หาพบได้ตามธรรมชาติของประเทศไทย แต่เกิดจากการพัฒนาสายพันธุ์ปลานิลโดยภาคเอกชนก็คือเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ ซี พี นั่นเอง โดยได้ทำการพัฒนาสายพันธุ์ปลาตามแนวพระราชดำริของรัชกาลที่ เก้า ด้วยวิธีธรรมชาติไม่ใช่การตัดแต่งพันธุกรรม เช่นเดียวกับปลานิลแดง ที่นักวิชาการประมงของสถานีประมงจังหวัดอุบลราชธานี ได้เพาะเลี้ยงไว้สำเร็จก่อนหน้านั้น ซึ่งปลานิลแดงนั้นเกิดจากการผสมกันระหว่างปลานิลกับปลาหมอเทศนั่นเอง โดย ซี พี นั้นนำมาผสมข้ามสายพันธุ์กับปลานิลที่มีลักษณะเด่นมากในด้านต่างๆ จากหลายๆประเทศได้แก่สหรัฐอเมริกา อิสราเอล และไต้หวัน โดยทำการปรับปรุงสายพันธุ์ทางด้านคุณภาพ ความต้านทานโรค ลักษณะเนื้อและรสชาติให้ดีขึ้น ด้วยวิธีตามธรรมชาติ กระทั่งได้ปลาเนื้อพันธุ์ใหม่ที่มีลักษณะภายนอกโดดเด่นก็คือ สีของเกล็ดและลำตัวปลา มีสีแดงอมชมพู ต่างจากปลานิลแดง และสามารถเลี้ยงให้เติบโตได้ดีในน้ำที่มีความเค็ม โดยในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงพระราชทานนามปลาชนิดใหม่นี้ว่าปลาทับทิม บ่อตกปลา ปลาทับทิมก็เป็นอีกชนิดปลาที่มักพบเจอตามบ่อตกปลาต่างๆ มีชื่อเรียกจากนักตกปลาว่าน้องส้ม รวมไปถึงในแหล่งน้ำธรรมชาติในหลายๆพื้นที่ที่พบเจอปลาชนิดนี้ ซึ่งน่าจะมาจากการหลุดรอดจากกระชังเลี้ยง ในช่วงมรสุมที่หลายๆกระชัง ถูกน้ำซัดพา จนแตกและปลาก็หลุดรอดไป มีการแพร่พันธุ์ในแหล่งน้ำ และอีกส่วนก็อาจมาจากการจงใจปล่อยลงในแหล่งน้ำธรรมชาติ โดยปลาทับทิมก็จัดเป็นเอเลี่ยนสปีชีส์ชนิดหนึ่งเช่นกัน มีแนวทางการตกเบื้องต้นดังนี้ รูปแบบการตก แม้จะเป็นปลากลุ่มเดียวกับปลานิล แต่การกินเหยื่อในธรรมชาติ ดูจะระแวงมากกว่า จะลีลาเหมือนปลาหมอเทศ ยามจะกินก็กินดี ยามไม่กินก็ไม่สนใจ ไม่แยแส แม้เหยื่อจะลอยผ่านปากไปก็ตาม แต่ก็ยังว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับนักตกปลา รูปแบบการตกก็เหมือนการตกปลานิล คือแบบหน้าดินและทุ่นลอย อุปกรณ์การตก อุปกรณ์การตกนั้นก็ตามความชอบ หน้าดิน สปิว ชิงหลิว หรือคันไม้ไผ่ได้หมด สายที่ใช้ก็อยู่ราว แปดถึงสิบสอง ปอนด์ ตาเบ็ดหากเป็นจินุก็ตั้งแต่ ศูนย์จุดแปด ถึง สาม เบ็ดทั่วไปก็ประมาณเบอร์ ห้าถึงแปด ราวๆนี้ปรับลดตามหน้างาน ส่วนอุปกรณ์ปลายสายก็จะเป็นลูกหมุน ทุ่น ตะกั่ว และตะกร้อ เหยื่อ เหยื่อในธรรมชาติที่ปลาทับทิมหลุดรอดไปอาศัยหากินในหมายธรรมชาตินั้นก็จะเป็นพืชน้ำจอกแหนสัตว์น้ำขนาดเล็กแมลงเป็นต้นโดยเหยื่อธรรมชาติที่นิยมนำมาตกก็เช่นไส้เดือนกุ้งฝอยเหยื่ออื่นก็เช่นเหยื่อผสมสูตรต่างๆอาหารเม็ดปลาขนมปังเป็นต้นโดยส่วนประกอบเหยื่อผสมที่นิยมใช้กันก็เช่นรำขนมปังปั่นไฮเกรดอาหารปลากินพืชจะใช้แบบผงหรือเม็ดก็ได้กากมะพร้าวหัวเชื้อหมักต่างๆโดยให้ผสมอย่าให้เหนียวเพื่อให้เหยื่อแตกตัวได้ดีจะเรียกปลารวมฝูงได้ไว หมายนอกจากบ่อตกปลาที่ปล่อยปลาทับทิมเป็นปลาเกมหรือปลารับแขกแล้วก็ยังมีบ่อตกแบบเหมาวันที่เน้นปลาทับทิมเฉพาะและหมายในแหล่งน้ำธรรมชาติข้างกระชังก็สามารถตกได้เช่นกันขอแค่เรารู้ว่าหมายนั้นๆมีตัวปลาทับทิมอาศัยแน่นอนเช่นแม่น้ำบางปะกงแถบางโรงฉะเชิงเทราเป็นต้นแนวทางการตก หนึ่ง การตกแบบหน้าดิน รูปแบบการตกหน้าดินนั้นก็หลากหลายเช่นการตกด้วยเหยื่อสดกุ้งฝอยหรือกุ้งทะเลไส้เดือนหรือการตกด้วยตะกร้อหน้าดินเกี่ยวเม็ดโฟมเกี่ยวขนมปังหรือจะแบบตะกร้อแต่ชิ่งยาวเกี่ยวเหยื่อสดเช่นกุ้งหรือไส้เดือนก็ได้หากตกบ่อตกปลาหรือบ่อเหมาก็ปรับเปลี่ยนตามกติกาบ่อนั้นๆเพราะบางบ่อก็ไม่ให้ใช้เหยื่อสด สอง การตกแบบทุ่นลอยก็จะเป็นสปิวชิงหลิวและคันไม้ไผ่ถือเป็นรูปแบบที่นิยมในการตกปลาทับทิมมากกว่าหน้าดินและมีโอกาสได้ตัวมากกว่าอีกทั้งมีความสนุกในการเฝ้ามองการทุ่นโดยนิยมรูปแบบการตั้งทุ่นและใช้เหยื่อดังต่อไปนี้การตกผิวน้ำนิยมตกตามบ่อเหมาช่วงที่ปลาขึ้นผิวน้ำโดยตั้งทุ่นตื้นๆกะให้เหยื่ออยู่ใกล้ผิวน้ำหรือลอยตัวมากที่สุดโดยมักจะใช้กับอาหารเม็ดปลากินพืชแช่น้ำพอเกี่ยวเบ็ดได้ขนมปังหรือเหยื่อผสมสูตรเด็ดต่างๆการตกสองขอคือการผสมผสานการตั้งทุ่นแบบกินดิบหรือไม้ตายร่วมกับ balance แตะคือสายหนึ่งแตะพื้นอีกสายนอนพื้นหรือสายหนึ่งลอยเหนือพื้นอีกสายนอนพื้นก็ได้แล้วแต่การใช้เหยื่อซึ่งเหยื่อก็จะเป็นเหยื่อนวดขนมปังหรือเหยื่อสดไส้เดือนกุ้งการตกขอเดียวก็สามารถใช้ได้ทั้งการตั้งทุ่นแบบต่างๆ balance ไม้ตายหรือกินดิบปรับแต่งตามความชอบเหยื่อที่ใช้ก็เช่นขนมปังเหยื่อนวดเหยื่อสดไส้เดือนกุ้งระดับทุ่นและเหยื่อที่ใช้ก็แล้วแต่หน้างานตามหมายนั้นๆ สาม การตกแบบหยอดหลุมเทคนิคก็เหมือนการหยอดหลุมปลานิลคือการใช้รูปแบบทุ่นลอยลากไปตามหลุมเมื่อปลาทับทิมเจอเหยื่อหรือตาเบ็ดมันก็จะเข้ามากินหรือคาบออกไปจังหวะทุ่นขยับหรือถอนก็วัดได้เลยสามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากคลิปเทคนิคการตกปลานิลแบบหยอดหลุมที่เคยลงไว้ได้เลยครับโดยการตกทั้งแบบหน้าดินและทุ่นลอยที่ขาดไม่ได้คือการอ่อยยิ่งในหมายธรรมชาติก็ต้องมีการอ่อยให้ปลาคุ้นชินเหยื่อยิ่งปลาทับทิมในธรรมชาติขึ้นชื่อเรื่องความระแว ง กินเหยื่อยากอยู่แล้ว การอ่อยจึงถือเป็นกุญแจสำคัญในการไขไปสู่ความสำเร็จในการได้ตัวมัน นอกจากนี้ก็ขึ้นอยู่กับการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ของนักตกปลาเอง ไม่มีสูตรใดที่ตายตัวเลย ขอให้โชคดีนะครับ ก่อนจากกันขอฝากร้านไทบ้านฟิชชิ่ง ร้านจำหน่ายขายเหยื่อปลอม และอุปกรณ์ตกปลาต่างๆ ทั้งปลีกและส่ง ทางเพจ Facebook Lazada Shopee และ TikTok อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และเข้าไปเลือกชมกันได้นะครับ สวัสดีครับ